One News ตรงไปตรงมา คุณผู้ชมคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารสูง 10 ชั้น ในซอยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ เป็นอาคารสูงที่อยู่ในซอยค่อนข้างแคบ เพราะฉะนั้นรถดับเพลิงหรือว่ารถกระเช้าเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถึงได้
ครับ
ค่ะ
เพลิงลุกลามอยู่นานเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีคนที่ออกมาร้องขอความช่วยเหลือ หนึ่งในนั้นก็คือภรรยาของเจ้าของอาคาร
ครับ
พูดง่ายๆก็คือเป็นหนึ่งในเจ้าของบ้านนั่นแหละ
อืมครับ
เสียชีวิต ในอาคารที่เกิดเพลิงไหม้ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ เรียนรู้ได้รับรู้ถึงวิธีที่จะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ค่ะ
ครับก็ไปติดตามนะครับจากรายงานของผู้สื่อข่าวของเราจะพาไปดูวิธีเอาตัวรอดจากเหตุไฟไหม้อาคารสูงครับจากรายงานของคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าครับ
เหตุเพลิงไหม้อาคาร 10 ชั้น ซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 18 ซอยช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพ เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ผู้พักอาศัยสำลักควัน 6 ราย และกระโดดหนีตายลงมาจากชั้น 3 ได้รับบาดเจ็บ มีคำถามตามมาว่า หากเกิดเหตุไฟไหม้อาคารสูง เราควรเผชิญหน้าและเอาตัวรอดอย่างไร มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุไฟไหม้นั้นสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากไฟนะครับแต่ว่าเกิดจากการสำลักเอาควันไฟเข้าไปนั่นเองครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเตลิดแล้วก็หนีขึ้นไปที่สูงเพื่อหาอากาศหายใจนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับก็บอกว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลยทีเดียวครับ ธีรยุทธภูมิศักดิ์ผู้อำนวยการกองปฏิบัติการดับเพลิง 1 กรุงเทพมหานครให้คำแนะนำว่าเมื่อเพลิงลุกไหม้ผู้ที่อยู่ในตัวอาคารมีเวลาอพยพประมาณ 3 ชั่วโมงและการอพยพที่ถูกวิธีคือการใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกทำตัวให้เปียกวิ่งฝ่าควันไฟจากชั้นบนลงล่างหากจะวิ่งขึ้นบนต้องมั่นใจว่าดาดฟ้าของอาคารมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์เพื่อให้เฮลิคอปเตอร์ลงไปรับ
สมมติเจอกลุ่มควันขึ้นมา อาจจะต้องถอดเสื้อผ้านะครับชุบน้ำหรือทำตัวให้เปียก แล้วจากนั้นก็ ใช้ในการที่จะกรองควันได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ลงข้างล่างเลยนะครับเพราะถ้าขึ้นข้างบนเนี่ย หากนักดับเพลิงเข้าไปช่วยไม่ได้หรือบริเวณข้างบนเนี่ยไม่มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์หรืออาจจะมีสิ่งกีดขวางเนี่ย คุณถูกย่างสดอย่างเดียวเลยถ้าดับเพลิงไม่ทันเนี่ย
แต่หากติดอยู่ในตัวอาคารจุดที่ปลอดภัยสำหรับรอการช่วยเหลือคือทางหนีไฟที่มีระบบประตูอัดอากาศตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 จะสามารถหลบได้อยู่ 1-2 ชั่วโมง ในกรณีอาคารที่มีการดัดแปลงเช่นเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้เคลือบผิวด้วยวัสดุไวไฟหรือต่อเติมโดยไม่ได้รับอนุญาตรองศาสตราจารย์สุพจน์ศรีนินคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกล่าวว่า จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักทำให้ตัวอาคารไหม้และทรุดเร็วขึ้น
อย่างเช่นสมมติว่าข้างบนเป็นห้องสมุด น้ำหนักมันก็จะเยอะใช่ไหมครับถ้าไฟไหม้จากชั้นล่างขึ้นไป เปลวเพลิงไป ลามเลียโครงสร้างของพื้นคานของชั้นนั้นเนี่ย loading มันจะเยอะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเขาดับเพลิงบางทีเขาก็ฉีดน้ำเข้าไป น้ำนี่ก็จะไปค้างอยู่บนพื้นเป็นน้ำหนักบรรทุกไปอีก อย่างเช่นที่ได้ข่าวก็คือสมมติว่าเปลวเพลิงไปลาม เราเรียกว่าไหม้ชั้นหนึ่งแต่จริงๆผลสะท้อนจะไปอยู่ที่ โครงสร้างชั้นถัดไปนะครับ
นอกจากเจ้าของอาคารจะต้องหมั่นตรวจสอบระบบรักษาความปลอดภัยและมีการซักซ้อมหนีไฟแล้วเหนือสิ่งอื่นใดเมื่อเกิดเหตุต้องมีสติเพราะต่อให้รู้ขั้นตอนหรือวิธีเอาตัวรอดแต่ถ้าขาดสติสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าสูญเปล่ารุ่งโรจน์สมบุญเก่ารายงาน
One News ตรงไปตรงมา